ให้กิน
รถรถรถมานะคะ
มา มาก่อน
ไปเข้ามาเฮียเปียก สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรามาถึงบ้านต้าวเบิร์ดแล้วนะ
ใช่อะสิได้ที่นอนไหนอะ อยากจะได้อะไร
นะครับ สวัสดีครับ อืม
อ๋อ
ถึงแล้วถึงแล้ว
มานั่งก่อนไม่ไม่มีเก้าอี้ให้นั่งนั่งพื้นมากินของ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
เราเลยกันมา
ไม่เป็นไรครับ
มา
ไม่
นั่งนั่ง
อ่ะ
เอาเอาวางไว้นี่ก็ได้ค่ะคุณแม่
นั่งนี่นั่งนี่กินนี่เลย
นี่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 ใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรนั่งพื้นไปเลย
เฮ้ย
แม่ไม่มีเก้าอี้ให้นั่ง
ตอนอยู่หน้าร้านแล้ว
อันไหนอันไหนอันไหนที่โชว์ได้
อันไหนโชว์ได้บ้าง ห้องห้อง
มาดูบนนี้แหละ
เอออ่ะแนะนำแนะนำคุณพาขึ้นไปเลยเออเขาอยากเห็นห้องนอนคุณ
ไปไปนำนำนำเลยนำเลย อ่า
เออ
อันนี้เพียง
บันไดมันขั้นเล็กนะระวังหน่อย
ได้ได้ เอาเดี๋ยวผมขึ้นไปสำรวจก่อน
มียันด้วย
มาครั้งแรกด้วยแล้วแต่คล้ายบ้านผมเลยบ้านผมก็อย่างเงี้ย
อันนี้เหรอคะ
เป็นตึกแถวอย่างนี้แหละ
อ๋อ
แต่บ้านผมรกกว่านี้อันไหนห้องนอนเบิร์ดเนี่ย
เนี่ยห้องห้องผมอยู่เนี่ยผ้าม่าน
อ๋ออันนี้ห้องนอนแม่
อ๋อนี่ห้องเบิร์ดเหรอ
ห้องเบิร์ดเก่าเหรอ
เปลี่ยนให้แล้ว
นี่อยากเบิร์ดนอนห้องนี้เหรอ
นี่ไงเปียกดูยันนี่ดิ
นี่มียันด้วยเอ้ย
ไหนยัน
ไอ้เปียกเอาใส่กล่อง
มีแล้วมีห้องนี้มีมีอะไรบ้างเนี่ย
อ๋อ
อ๋อไหนเนี่ยโอ้ดีใจใหญ่เลย
เนี่ย วันที่วันที่ วันที่สิบแปด
อ๋อ โอ้ยมีแอร์ด้วยโอ้โห
วันที่วันที่ปอเต็กตึงมาจับเนี่ยวิ่งออกหน้าต่าง
เฮ้ย
เดี๋ยวปีนคุณปีนหน้าต่างตรงเนี้ยใช่ไหม
ใช่เหรอ
จริงเหรอ
อ๋ออันนี้วีรกรรมใช่ไหม
วีรกรรมคุณใช่ไหม
เอาหัวลอดไปแล้วก็เอาตีน
อ๋อ
คือ
ออก
อ๋อ
จำได้เลยใช่ไหม
แล้วรถมันก็จอดอยู่ข้างล่างนี้พอดีเหยียบหลังคารถพอดี
เออ อ๋อที่ตอน
กระโดดลงไปเหรอ
อ๋อ
ใครเขามาล็อก
เดี๋ยวปีนตอนแรกตอนนี้มันไม่มีลูกกรงใช่ไหมเบิร์ด
อืม
โอเคโอเครู้เรื่อง
แหมดีใจได้กลับบ้าน
แล้วก็วิ่งเข้าซอยลึกไปเลย
อืม
เออ
เนี่ยมีรูป
อ๋อนี่ห้องนอนเบิร์ดเหรอ
อืมไม่รู้มีแอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะ
เบิร์ดดูรูปหน่อย
อันไหนดูเบิร์ด
เออดูรูปดูรูป
รูปใครอ่ะนี่รูปใคร
มีรูปเบิร์ดตอนเด็กๆไหม
อะไร
นี่ไงคนเนี้ยคนอุลตร้าแมนเนี้ย
ไหนอ่ะ
อุลตร้าแมนเนี่ยเหรอ
ไหนครับ
นี่ค่ะ
ไหน
อุลตร้าแมนเขาบอกอุลตร้าแมน
นี่รูปรูป
อ๋อตอนเบิร์ดเด็กๆอ๋อ
อืมเบิร์ดเด็กๆอืมนี่
อ๋อคนนี้พี่สาวเขา
นี่
นี่พี่สาว
นี่นี่เบิร์ดนี่นี่คนนี้คนนี้เบิร์ดใช่ไหม
อืม อ๋อเบิร์ดอืม
ใช่ค่ะ
ตัวเล็ก
อืมแล้วคนนี้
น่ารักเชียว
นี่ใครอ่ะพี่พี่ชาย
เออแล้วนี่ใครอะ
เพื่อน